มาแล้วครับ มาแล้วครับ เป็นผ้า ทอยกดอกดาวเรืองสีแดงเข้ม อันนี้ก็เป็นผ้าที่เชิงสวยทีเดียวนะครับ หมายเลขอะไรลุง J3387 J3387 หลังจากที่ทดสอบทดลองการทำคลิป สั้นๆ ผืนเดียวผืนเดียว เพื่อง่ายในการติดต่อหรือดู ลองดูอีกเป็นผืนที่ 4 เป็นคลิปที่ 4 ที่เป็นผืนเดียว อันนี้เป็นผ้าชุดนะครับ ยาว 4 เมตร ยาว 4 เมตร ถามว่ากว้างล่ะ กว้าง 1 เมตรโดยปกติ ลายสวยๆไม่มีผ้าพื้นนะครับลายเต็มเลย ลายเต็มเลย ลายเต็ม 4 เมตรเลยเหมือนกันคุณจะตัดชุดตัดได้ครับคุณจะตัด เป็นผ้าซิ่นหรือเป็นท่อนเขาเรียกที่เรียกว่าท่อนล่างหรือเป็นกระโปรงเป็นอะไรก็แล้วแต่ ได้ท่อนล่างได้ท่อนบนได้ หรือจะตัดแบ่ง2คนใส่เหมือนเงินเหมือนกันได้เขาเรียกอะไรคู่บัดดี้ ก็ได้รักเพื่อนรักเพื่อนเกลอใส่กันได้อยากให้ในกลุ่มสีเดียวกันได้ครับแต่บางทีมันถ้าคนเราเนี่ยมันชอบกันเนาะ มันถูกใจกันทำอะไรก็มันก็ไปในทางเดียวกันเพราะเรามันขุ่นใจข้องใจกัน ไม่ถูกอกถูกใจกันแล้วเนี่ยมีอะไรสะกิดมีอะไรฝังใจกันอยู่ทำอะไรไม่ค่อยจะถูกใจครับเดี๋ยวก็กัดกันเป็นธรรมดาฉะนั้นยามที่มีความสุขก็ ตอนที่ยังดีกันก็เสพความสุขนั้นให้มากที่สุด เอาต่างก็เอาใจซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็น ใครคนใดคนหนึ่งแต่ที่เป็น ส่วนร่วมในชีวิตเรา ซื้อผ้าให้กันก็ได้ จะซื้อลุงชัยหรือไปซื้อคนอื่นก็ได้ ถูกใจคนไหนไปคนนั้นไปซื้อคนนั้น อย่าเอาร้านอื่นมาเทียบลุงชัยอย่าเอาลุงชัยไปเทียบร้านอื่น แต่ละคนพ่อค้าแต่ละคนมีตาไม่เหมือนกัน นะครับมีความรู้ไม่เหมือนกันช่างทอก็เช่นเดียวกันทอมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนถึงปัจจุบันนี้หัวงอกแล้วก็ยัง ไม่ได้เรื่องก็มี <laughs> ก็เยอะไปก็คือไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้ต้องเปลี่ยนแปลงกันหมดแล้ว อันนี้เป็นผ้า สีสดใส สีแดงและเชิงอย่างนี้มีแค่ชุดเดียว4 เมตร ราคา ผืนละ 3,800 คูณ 2 เป็นเท่าไหร่เป็น 7,600 นี่ 7,600 นะครับ4 เมตรนะโดยประมาณนะครับจะบอกว่าเป๊ะเป๊ะ4 เมตรต้อง4 เมตรถ้า4 เมตรนี่1 เมตรมี100 เซนต้อง100 เซนเป๊ะเป็นไปไม่ได้ครับก็โดยประมาณเอา ต้องสอบถามกันถ้าจะเอากลางตารางเอาตามมาตรฐาน ทั่วๆไปน่ะ มันก็บางทีก็ลำบากใจกับช่างเหมือนกันคนซื้อก็ลำบากใจนะคนผมไปซื้อเขามาช่างผมทอมากำหนดไว้แล้วว่าให้เกินเท่านั้นเท่านี้บางทีก็เอาเปรียบต้องเกินไป20 เซนอย่างเงี้ยโอ้ยตายครับแต่เกินไป10 เซนตายแล้วครับแต่ว่าให้ราคาเท่าเดิมไหมเขาไม่ได้ไปซื้อนี่เขาว่าเขาแถมทีละ10 เซน20 เซนเขาไม่ได้ไปแถมเขาไม่ได้แถมมานะครับต้องซื้อเป็นใจมาเลย เป็นกิโลมาเลย นะ พวกนี้ เราก็ไม่อยากไปบีบช่างเขาตอนนี้ กำลังจะเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนละหน้าผ้าทั้งหมด ใคร เอา4 เมตร อันนี้ถ้าใครเอา4 เมตรเมื่อกี้บอกว่า 3,800 3,800 3,800 ก็ 7,600 ใครเอา4 เมตร เหลือ 7,200 นะครับ เหลือ 7,200 ติดต่อได้เลยอย่างด่วนเลย <laughs> ตามหมายเลขที่ติดอยู่ที่ภาพนิ่งมีอะไรติชมกันคุยกันได้นะครับแล้วก็เวลาที่ไปติดต่อติดตามใน YouTube ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ ติดต่อลุงชัยทางไลน์ ครับซึ่งเบอร์หมายเลขอะไรจัดการไว้ให้หมดแล้วทุกช่องทาง2ช่องทางก็คือ 0864686900 กับ 0885909786 เป็น ID Line ครับสำหรับผืนนี้ก็เป็นลายอะไรอันนี้เขาเรียกลายอะไร อันนี้ไม่ค่อยจะได้เห็นลายดอกดาวเรืองนะครับดูสิครับเป็นยังไงครับ รู้ละติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยนะครับสวัสดีครับ